GrabFood ปรับ Incentive แบบใหม่ ไม่มีโบนัสต่อรอบแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมหนึ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารของวงการ Grab สักหน่อยนะครับ นั่นก็คือนะครับ GrabFood นะครับตอนนี้นะครับปรับ Incentive แบบใหม่นะครับเขาเรียกว่าภารกิจนักล่าเพชร Incentive แบบใหม่ให้ทุกเพชรของคุณไม่สูญเปล่านะครับ ปรับเฉพาะในพื้นที่กทมเท่านั้นนะครับ ในวันที่ผมไม่ได้ไปขับรถนะครับในช่วงนี้นะครับ เนื่องจากติดปัญหาไวรัสโรคระบาดเนี่ยแหละ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้นะครับ คือออกไปข้างนอกเนี่ยอาจจะแพ้อะไรค่อนข้างง่ายนะครับ ตอนนี้ก็เลยอยู่แต่บ้านก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆ และอยู่แต่บ้านเนี่ย Grab ก็ยังไม่วายนะครับที่จะปรับนู่นปรับนี่นะครับ นั่นก็คือนะครับเขาก็ปรับ incentive แบบใหม่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข่าวให้ฟังนะครับว่าเขาปรับอะไรกันบ้างนะครับอ้อก่อนดูเนื้อหาภายในคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆ ภารกิจนักล่าเพชรคืออะไร โปรสะสมเพชรแบบเดิมใช่ไหมครับ partner นะครับจะต้องสะสมให้ครบตามเป้าหมายในแต่ละระดับนะครับเพื่อรับเงินโบนัสนะครับโดยเพชรที่เกินที่เกินแบบเกินเป้าหมายไปเนี่ยจะไม่ได้ถูกนำมาใช้ แต่สำหรับภารกิจนักล่าเพชรเนี่ยหรือว่าการปรับ incentive แบบใหม่นะครับเพื่อนๆไอเพชรที่ถูกเกินไปจากโบนัสเนี่ยมันจะถูกกลับมาใช้ด้วยซึ่งถามว่าดีไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ Grab เขาเคลมว่านะครับภารกิจนักล่าเพชรดีกว่าแบบเดิมยังไงนะครับหนึ่งนะครับได้เงินจากเพชรทุกเม็ดนะครับที่เราเก็บนะครับสองนะครับยิ่งเพชรเยอะยิ่งได้รับโบนัสเยอะนะครับสามนะครับ ได้รับเพชรต่องานเพิ่มขึ้นนะครับสี่นะครับเป้าหมายง่ายขึ้นนะครับโบนัสได้ง่ายกว่าเดิมนะครับอันนี้คือสิ่งที่ Grab เขาพูดมานะครับในข่าวที่เขาอัปเดตล่าสุดนะครับการคำนวณโบนัสภารกิจนักล่าเพชรนะครับเพื่อนๆก็จะแบ่งด้วยกันอยู่ทั้งหมดสองหัวข้อนะครับหนึ่งนะครับ partner จะได้รับเพชรทุกครั้งที่รับงานนะครับโดยเพชรที่จะได้รับแต่ละงานนะครับขึ้นอยู่กับระดับที่เพื่อนๆอยู่นะครับซึ่งระดับของ partner นะครับผมได้พูดไปในหลายๆคลิปแล้วนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับก็อย่าลืมไปหาติดตามกันได้นะครับเพื่อนๆสองนะครับ partner จะได้รับโบนัสตามจำนวนเพชรในแต่ละวันนะครับโดยอัตราการแลกโบนัสจะมากขึ้นตามจำนวนเพชรที่เราได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามันแลกกันยังไงนะครับแล้วเพชรเนี่ยจะใช้เยอะแค่ไหนนะครับในการแลกเป็นเงินนะครับสำหรับตัวอย่าง Incentive ของภารกิจนักล่าเพชรนะครับหรืออย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าแต่ละเพชรนะครับจะแลกได้กี่บาทนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูได้ตามตารางที่ผมขึ้นไว้ให้ดูเลยนะครับตรงนี้จำนวนเพชรแปดสิบกะรัตนะครับแลกได้ ศูนย์จุดห้า บาทนะครับนั่นก็คือนะครับสมมุติเราขับรถได้แปดสิบเพชรนะครับเราจะแลกได้ ศูนย์จุดห้า บาท ศูนย์จุดห้า บาทต่อหนึ่งเพชรนั่นก็คือสี่สิบ บาทนะครับครึ่งหนึ่งนะครับแล้วถ้าเกิดเราขับมากขึ้นไปกว่านี้นะครับนั่นก็คือหนึ่งร้อยสามสิบเพชรนะครับเราจะได้เพชรต่องานนะครับหนึ่งบาทนะครับก็คือถ้าเกิดสมมุติเราขับได้หนึ่งร้อยสามสิบเพชรเราก็จะได้หนึ่งร้อยสามสิบ บาทหนึ่งร้อยเก้าสิบเพชรอัตราการแลกของเพชรนะครับก็คือ หนึ่งจุดสี่ นะครับเพื่อนๆก็ลองไปคูณเอาแล้วกันนะครับสองร้อยสามสิบเพชรก็คือ หนึ่งจุดห้า นะครับสองร้อยสามสิบเพชรขึ้นไปนะครับถึง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ เพราะว่า สองร้อยแปดสิบ เนี่ยก็จะเปลี่ยนอัตราเพชรใหม่นะครับ นั่นก็คือ สองจุดเก้า นะครับ สมมุติเราขับได้ สามร้อย เพชรเนี่ย ไอเพชรที่ส่วนเกินจาก สองร้อยแปดสิบ นะครับ ก็คูณจากอ่าก็คูณ สองจุดเก้า ไปนะครับ ก็ได้ประมาณเกือบเกือบเก้าร้อย นะครับผมสำหรับโบนัสแบบใหม่นะครับ แต่ใครจะขับได้ถึง สามร้อย เพชรนะครับ ทุกวันทุกวันนะครับเพื่อนๆ เรามาดูตัวอย่างนะครับที่ Grab เขาเขียนขึ้นไว้ในข่าวของเขาให้ดูแล้วกันนะครับ ตัวอย่างสมชายสะสมเพชรได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กะรัตสมชายนำเพชรมาแลกได้กะรัตละหนึ่งบาท สมชายจะได้รับเพชร หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราสะสมเพชรไม่ถึงขั้นต่ำของอาของ Grab นะครับที่เขากำหนดมาให้นะครับ นั่นก็คือ แปดสิบ เพชรนะครับ เราก็จะไม่ได้โบนัสตรงนั้นไปเลยนะครับ ก็คือเราจะไม่ได้ค่า incentive ตรงนั้นนะครับ สมมุติเราขับได้ เจ็ดสิบเก้า เราไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ต้องขับให้เกิน แปดสิบ ขึ้นไปนะครับ ถึงจะได้ ศูนย์จุดห้า ขั้นต่ำนะครับต่อ หนึ่ง เพชรนะครับ ส่วนแผนที่นักล่าเพชรนะครับ ก็จะแบ่งตามโซนต่างๆนะครับที่เพื่อนๆวิ่งกันที่เขาอัปเดตมาก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆ และสุดท้ายนะครับรายได้ ห้า ต่อสำหรับงาน food เอ๊ะ อะไรหายไปใช่ไหมครับเพื่อนๆ นั่นก็คือโบนัสต่องานนะครับ โบนัสต่องานหายไปแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อ สองถึงสาม อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เพิ่งอัปเดตไปเองนะครับ ก่อนก่อนหน้านี้เราจะได้รายได้ หก ต่อนะครับสำหรับงาน food นะครับ แต่ตอนนี้เหลือรายได้ ห้า ต่อแล้วนะครับ ต่อที่ หนึ่ง ค่าจัดส่งนะครับ สี่สิบ บาทเริ่มต้นนะครับ ต่อที่ สอง ค่าจัดส่งตามระยะทางนะครับ ตั้งแต่กิโลเมตรที่ สาม เป็นต้นไปนะครับ ต่อที่ สาม นะครับ ภารกิจนักล่าเพชร ต่อที่ สี่ นะครับ โบนัสรายสัปดาห์นะครับสำหรับ partner ที่ใช้กระเป๋า Grab นะครับ ต่อที่ ห้า นะครับ ค่าบริการเพิ่มเติมในช่วงเวลากลางคืนนะครับ นั่นก็คือขับกลางคืนจะได้ค่ารอบเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ข้อ หก หายไปแล้วนะครับ นั่นก็คือโบนัสต่องานนะครับ โบนัสต่องานที่เราจะได้นะครับ สอง บาท ห้า บาทอะไรแบบนี้นะครับ หายไปแล้วนะครับ แต่ผมไม่ชัวร์นะครับว่าในระดับสูงเนี่ยระดับพวก Grab X หรือว่าอะไรพวกนี้ไอ้โบนัสตรงนี้หายไปหรือเปล่านะครับ ใครอยู่ Grab X Grab Champ Grab Hybrid ที่ได้โบนัสต่องานแบบ สิบห้า บาท ยี่สิบ บาทอะไรแบบเนี้ยที่ยังได้อยู่นะครับ รบกวนคอมเมนต์มาให้ผมหน่อยนะครับ ผมอยากรู้นะครับ แล้วก็ incentive อันใหม่นี้นะครับ จะเริ่มใช้นะครับในวันที่ ยี่สิบห้า มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะครับเพื่อนๆ ก็คือหลังจากที่ผมลงคลิปไป หนึ่ง วันนะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะอัปเดตแล้วนะครับ ก็ใครที่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเพื่อนๆ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับข่าวสารที่ผมหามาให้ดูในวันนี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับ ผมมองว่าแบบเดิมก็ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเขาปรับมาใหม่แบบนี้ถามว่าดีหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่ชัวร์นะครับ เพราะผมไม่ใช่คนวิ่งประจำมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับ ต้องลองถามเพื่อนๆในกลุ่มดูแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ลองคอมเมนต์มาบอกลองพูดคุยกันนะครับ ว่าดีหรือไม่ดีนะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าไม่ดีนะครับ เพราะว่าโซนนอกรู้สึกว่าจะเก็บเพชรยากกว่าโซนข้างในนะครับ แต่ว่าเอาเพชรไปแลกได้แล้วไง แต่ก่อนหน้านี้ไอโซนนอกอย่างผมเป็น Grab Bike เนี่ยเพชรขั้นต่ำเริ่มต้น เจ็ดสิบ เพชรนะครับ แต่เราจะได้เท่าไหร่นะ จ็ดสิบ บาทหรือเปล่านะครับหรือ ห้าสิบ บาทเนี่ยซึ่งมันได้เยอะกว่าขั้นต่ำที่เขาที่เขาเคลมไว้นะครับนั่นก็คือ แปดสิบ เพชรนะครับผมยังมองว่าก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับแต่อย่างว่านะครับบริษัทไหนนะครับที่ปรับเปลี่ยนพวกเรื่องรายได้อะไรบ่อยนะครับก็เพื่อนๆก็ลองพิจารณาเอาเองแล้วกันนะครับเพราะว่าตั้งแต่ผมขับมาเนี่ย ห้าหก เดือนแล้วนะครับห้าเดือนหกเดือนหรือเปล่านะครับตั้งแต่ผมเริ่มทำช่องมาแล้วก็ขับรถไปด้วยนะครับเพราะว่าตั้งแต่ผมขับรอบละหกสิบ บาทอ่ะเขาปรับตัวค่อนข้างเร็วมากนะครับในระยะเวลา ห้าถึงหก เดือนนะครับซึ่งก็ถามถามว่าลดแบบใจหายหรือเปล่านะครับก็ลดแบบใจหายนะครับแล้วเพื่อนๆลองดูค่ายอื่นๆแล้วกันนะครับว่าเขาปรับอะไรบ่อยเท่าของ Grab หรือเปล่านะครับเพื่อนๆก็วันนี้นะครับผมหนึ่งนะครับขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดปุ่มติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังวิ่งงานอยู่นะครับก็ขอให้ปลอดภัยกับโรคโควิด สิบเก้า นะครับระวังตัวไว้นิดนึงนะครับพกแอลกอฮอล์ไปด้วยนะครับสำหรับผมเนี่ยผมอาจจะออกไปขับสักหนึ่งวันนะครับเพื่อเอ่ออยากจะไปดูชีวิตในช่วงแบบเมืองปิดอะไรแบบนี้นะครับแต่ผมก็ค่อนข้างเสี่ยงตัวผมเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมผมเป็นโรคภูมิแพ้ไงพอเป็นโรคภูมิแพ้ปุ๊บมันแบบแพ้นิดแพ้หน่อยแพ้อากาศนิดหน่อยเดี๋ยวมันพอแพ้ปุ๊บร่างกายเราก็จะอ่อนแอพออ่อนแอปุ๊บพวกโรคต่างๆมันก็จะเข้ามาง่ายนะครับผมเลยเลือกที่จะเอ่ออยู่บ้านก่อนนะครับช่วงนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับอ๋อเพื่อนๆนะครับยังไม่จบนะครับพรุ่งนี้นะครับในวันที่ ยี่สิบห้า มีนานะครับในกลุ่มของเรานะครับจะมีกิจกรรมอาจจะเป็นพวกแจกของเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะเป็นที่จับมือถือแล้วก็บัตรเติมน้ำมันนะครับตอนนี้นะครับกลุ่มใน Facebook ของเรานะครับมีผู้ติดตามไม่ใช่ผู้ติดตามสิมีคนอยู่ในสมาชิกกลุ่มนะครับ หนึ่งพัน คนขึ้นไปแล้วนะครับตอนนี้ถ้าใครยังไม่ได้รีบเข้ากลุ่มนะครับรีบเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแต่ย้ำนิดนึงนะครับตอบคำถามทุกคำถามก่อนเข้ากลุ่มนะครับเพราะว่าผมเป็นคนรับเองกับมือนะครับใครไม่ตอบคำถามผมก็จะไม่รับนะครับเพราะว่าแค่ตอบคำถามง่ายๆนะครับให้ความร่วมมือกันหน่อยนะครับก็อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันในกลุ่มนะครับเพื่อนๆบ๊ายบาย